อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะวันพุธแล้วหรอพุธเร็วมากเลยเนาะกลางสัปดาห์นะคะ ก็อยู่กับการอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji เซิร์ฟ Global ของเรานั่นเองนะคะ ก็เช่นเดิมเนาะก็ขอบคุณคุณ Puripong นะคะ ที่มาแปล patch note ภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองนะคะ อืม ก็รอบนี้นะคะ อัปเดตอะไรด้านสัตว์เทพหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะรายละเอียดฉันเห็นอยู่แวบๆนะ เอมูมาอีกแล้วเหรอเรื่องนี้มันเอาอะไรมาขายนะคะ รอบนี้กับ เจ เอ็น มูนะอืมอ๋อ รอบนี้เป็นกรอบไทชะเหรออุตาเออไอไปมาอีกแล้วเหรอ แต่เรามีดอกทองอยู่แล้วนะ <laughs> เรื่องนี้สวยไหมอ่ะ สีม่วงเหรอ อุ้ยสีม่วงก็แอบเอฟอยู่นะรอดูแอนิเมชันหรือเปล่า และนี่นะคะอุ้ยก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ สรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ห้านะคะ กรกฎาคม ปิดปรับปรุงอัปเดตบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะหนึ่งก็คือดันสัตว์เทพเทวะนะคะ สัตว์เทพมาจากไหน สัตว์เทวะเฉยๆนะคะ เริ่มหลังอัปเดตวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ เข้า dungeon นะคะ ใช้ซูชิครั้งละหกซูชิจะได้ไอเทมนะคะนำมาอัปเกรดและเพิ่มความสามารถให้กับโหมดสัตว์เลี้ยงมีความยากแล้วก็ง่ายนะคะ skill สัตว์เลี้ยงสามารถติดตั้งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับองค์เมียวได้ใช้ได้เฉพาะ พี วี อี เท่านั้น skill ต่างๆดูได้ในเกมนะคะ แล้วก็ guide link นะในแท่มร้านค้าโซ อันนี้อะไรลูกเต่าเหรอ พวกใช้สำหรับการอัปเกรดต่างๆนั่นเองนะคะสองนะคะ buff เสริมสัตว์องค์เมียวนะคะอืมระยะเวลากิจกรรมเวลาใน Official อาจจะคาดว่าน่าจะผิดหรอ อ๋อ ก็รอเซิร์ฟ Global นะคะว่าอัปเดตจะเป็นยังไงนะ อัปเดต ห้ากรกฎาคมถึงวันที่ สิบเก้า นะ buff เสริมกิจกรรม drop ใส่ในองค์เมียวพิเศษ ยี่สิบ รอบ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราต้องไป drop หรือเปล่า ต้องไปอ่านดูในเกมเนาะนี่สามนะคะ ก็จะเป็น quest สัตว์เทวะพันธสัญญานะ ก็ทำภารกิจนะคะ ปลดล็อกของรางวัลมีทั้งหมด เจ็ด วัน มีซูชิภาพประกอบสัตว์เลี้ยงเทวะแล้วก็อื่นๆนะคะ เรื่องนี้ เอาแวะไปดูซะหน่อย เนี่ยหรอ กิจกรรมดัดเทวะอุ้ยน่ารัก อันนี้มันเป็นอะไรเป็นนกยูงเหรอ เป็นนกฟีนิกซ์มันเป็นนกยูงน้อยหรือเปล่าอื อาสี่นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าเอ็นโมมาอีกแล้วจ้าล่าสุดกับเอ็นโมนะ เออวันที่ห้าถึงวันที่สิบสองกรกฎาคมนะ ในช่วงเวลากิจกรรมหาไอเทมนะคะ Cat Voucher หาได้จากเทลอิแมนพาร์ทวันละหนึ่งใบซื้อด้วยหยก แดงนะคะ เพื่อสุ่มของรางวัลในกิจกรรม โดยบัตร Cat Voucher เนี่ยจะนำไปล่าสมบัตินะคะ สุ่มของรางวัลดังต่อไปนี้ก็คือเราต้องได้กระดิ่งมาสะสมกระดิ่งครบแลกเศษนะคะ เอ เอ อาร์ เอ พี เศษอารมณ์บัฟต่างๆ แล้วก็ ตีมิตามะหกดาวเหรอรางวัลในลิสต์กระดิ่งนะนี่ไงสองห้าแปดสิบนะคะเศษชิเกยมิกอบเฟลอวตารไทชาคุทินนะคะเศษดารุมะดำสิบ skin ต่อสู้เอฟเฟกต์สีม่วงอุ้ยหรอ ตัวอย่างตัวอย่างไปดูซะหน่อยนะคะเรื่องนี้อุ้ย ไหนสีม่วงเออ สิบเลยเหรอรอบที่แล้วเราเสียเท่าไหร่นะ แอบแรงอยู่นะเรื่องนี้ อุ้ย feel ขนนกยูงหรอ เหมือนไฟผีเลยอ่ะเหมือนอีไฟที่อยู่ในแบบโปเกมอนไหนไฟม่วงๆกันน่ะ อุ๊ยหรือว่าเราจะละทิ้ง ดอกทองแล้วหรอ <laughs> อุ้ยแต่อีดอกนั้นก็สวยดีนะเออเดี๋ยวลองดูก่อนละกัน ห้านะคะอัญเชิญยันม่วงนั่นเองนะห้าถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะชินอัพรอบนี้ก็จะเป็น อะไรนี่ O O E เหรออ๋อ เอส พี เอส พี ต่ายจันนะคะแล้วก็ เอส พี ยามะนะเอ็นมะ แล้วก็ เอ เอส อาร์ นะโอเทเกะมารุนะ มิเคสึนะคะ คาฮุยะแล้วก็โยโตฮิเมะ หกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมจับรางวัลนำโชคนะ ตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมถึงวันก่อนอัปเดตวันที่สองสิงหาโอ้อยู่นานเลยขนาดนั้นนะ เข้าในร้านค้ากิจกรรมนะคะมอเพื่อรับบัตรกำนัลสุ่มของรางวัล คือบัตร voucher นั่นแหละนะคะหาได้จากหยกแดงและหยกม่วง รางวัลกิจกรรมมี skin การูด้านะคะดารุมะดำดารุมะขาวห้าดาวกรอบเฟรม ป้ายทัดนะ แล้วก็ buff มิตามะอื่นๆแล้วก็สามารถสุ่มได้ในกิจกรรมนี้นะคะ หรอ กิจกรรมอะไรอ่ะนานจัง อ๋อ อันนี้นะ มันเป็นร้านอิสลกิวาราซีนี่นะเออ อ๋อเนี่ยเหรอที่เอาหยกหยกแดงมาสุ่มกันด้วยเหรอ อืมมันไม่แจกฟรีเลยเนาะจริงคนแจกตัวฟรีนะเนี่ย เจ็ดนะคะ ก็กิจกรรมฟาร์มเรียกมิตามะนะวันที่แปดกรกฎาคมถึงวันที่สิบกรกฎาคมนะคะ อุ้ยสิบกรกฎาคมทุกคนในช่วงเวลากิจกรรมนะ ผู้เล่นที่ฟาร์มดันมิตามะสามารถเรียกฟาร์มได้สี่แบบตาม option เนาะ แก้ไขได้ตลอดเวลาจำกัดสูงสุดสองร้อยครั้งต่อวันนะคะ ดังนี้แค่นี้หรอ เจ็ดอย่างนะคะ ก็แค่นี้แหละนะจ๊ะส่วนใหญ่ฉันจะไปดันในเรื่องของ อ่า สัตว์เทพเทวะนะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือร่างโตนางหรอ อุ้ย รอสมละกัน ฉันก็ไม่ค่อยเห็นระบบจำระบบไม่ได้แล้วลืม <laughs> มันเคยมาในเซิร์ฟจีนนะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรมากนะคะ มีกงมีไกลด้วยนะ เรื่องนี้ เนาะ เออ ไหนไปดูสแวะสักหน่อย เนี่ยหรอ skill อันนี้เยโกเด้นไปเยซูสโนะไหมเออดันไปแบบนี้นะ ยากไหมอ่ะ อ๋อ หน้าตรงเนี้ยเหรอ มันก็สรรหาโหมดใหม่มาให้ลงเนาะ อุ้ยเซเว่นไนท์บ่เรื่องนี้เซเว่นไนท์ตี อุ้ยหรอมันมีผลกับ พี วี อี นะ อาจจะต้องทำหรือเปล่าซะหน่อยนะ เรื่องนี้สัตว์ร้ายเหรอ เพิ่มความสัมพันธ์เหรอ อันนี้ได้รับเหรียญแล้วเนี่ย ได้รับไฟสองลมไม่เริ่มการต่อสู้นะ น่าสนใจนะคะ ไว้นั่นลาอ๋อนี่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะ เลือดป้องกันเหรอ อุ้ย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 คอนเทนต์เอาไว้ไลเรื่องนี้ อุ้ยเอาไว้ไลมาคอนเทนต์โธ่เซเว่นไนท์บ่อดูดิผสมสัตว์เลี้ยงตัว <laughs> เออน่าสนใจนะลองไปหาข้อมูลดูละกันฉัน นะคะเจ้าแม่ Onmyoji จะพลาดหรอสรุปพลาดคือขี้เกียจแต่ก็แอบดูง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดู gameplay ก่อนว่ายากไหมยากก็เท นะคะแต่คิดว่าคงไม่ยากขนาดนั้นหรือเปล่า อ่ะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับอัปเดตวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะคะดันสัตว์เทพเนาะระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามากับเกม Onmyoji ของเรานั่นเองนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณคุณ Puripong กันอีกครั้งที่มาแปล patch note ภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน